เมื่อคุณพบหมายเลข 7711 ความหมายของเลขชุดนี้ ใกล้เคียงกันกับความหมายของเลข 1177 ซึ่งพลังงานของหมายเลขหนึ่งเกี่ยวข้องกับการเริ่มต้นใหม่ ความมั่นใจในตัวเอง การกล้าก้าวออกจาก comfort zone คุณสามารถสร้างทุกสิ่งที่คุณปรารถนาให้ปรากฏขึ้นได้ด้วยตัวคุณเอง ด้วยความคิด การกระทำ และความเชื่อของคุณ ส่วนหมายเลข7นั้นเกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณที่ตื่นรู้ การพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณ ความหมายของชุดตัวเลขนี้ คือ เทวดาต้องการสื่อสารให้คุณรู้ว่า สิ่งที่คุณดำเนินการอยู่ตอนนี้ คุณได้มาถูกทางแล้ว คุณทำได้ดีมาก และจงทำต่อไป และคุณอย่าลืมที่จะขอบคุณทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิตคุณ ขอบคุณสิ่งที่คุณปรารถนา เมื่อคุณขอบคุณสิ่งที่คุณต้องการแล้ว สิ่งนั้นจะปรากฏในชีวิตของคุณเร็วขึ้น ตอนนี้ชีวิตของคุณเต็มไปด้วยปาฏิหาริย์ สิ่งที่คุณเชื่อทุกอย่างมันจะกลายเป็นความจริง ขอให้คุณรักษาพลังงานเชิงบวกเอาไว้ มองโลกในแง่ดี ทุกอย่างที่เกิดขึ้นดีเสมอสำหรับคุณ